สวัสดีหนีเห่า สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Home Story ค่ะ วันนี้ Home Story ของเรามีหนึ่งเรื่องเล่า เป็นหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณี เป็นประเพณีที่สำคัญของเราชาวล้านนา นั่นคือประเพณีแปดเป็ง หนึ่งประเพณี หนึ่งเรื่องราว หนึ่งเรื่องเล่าจากเรา Home Story ส่งตรงถึงคุณทุกท่านทั่วไทยทั่วโลกในวันนี้ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ บ่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขได้ คำว่าแปดเป็งเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวล้านนานะคะ ซึ่งคำว่าแปดคือเดือน 8 เหนือ และคำว่าเป็งคือคืนวันเพ็ญหรือคืนที่พระจันทร์เต็มดวง นั่นคือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ และเมื่อรวมสองคำเข้าด้วยกัน ก็หมายความว่าวันเพ็ญเดือน 8 เหนือ พระจันทร์เต็มดวงเสวยฤกษ์วิสาขะ ขึ้น 15 ค่ำนั่นเองค่ะ ขอกระซิบนิดนะคะ การนับวันนับเดือนนับปีของชาวล้านนา ตามตำราก็ว่าตามปักกะตืน จะนับตามจันทรคติ ส่วนทางภาคกลางจะนับวันนับเดือนนับปีตามสุริยคติ ฉะนั้นเดือน 6 ของภาคกลาง คือเดือน 8 ของล้านนา ซึ่งก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ วันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันประสูติ คล้ายวันตรัสรู้ และวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นวันที่มหัศจรรย์และเป็นวันสำคัญที่สุดของชาวโลก ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้ประกาศยกย่อง และเชิดชูให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลกด้วยค่ะ และสำหรับแปดเป็งของชาวล้านนา นอกจากจะคือวันวิสาขบูชา วันแปดเป็งยังเป็นวันเริ่มโยนหินถมหนองเอี้ยงก้อนแรก วันแปดเป็งยังเป็นวันเริ่มก่อสร้างองค์พระเจ้าตนหลวง วันแปดเป็งยังเป็นวันที่สร้างองค์พระเจ้าตนหลวงเสร็จเรียบร้อย และวันแปดเป็งยังเป็นวันเฉลิม องค์พระเจ้าตนหลวงครั้งแรกอีกด้วยค่ะ วันแปดเป็งเป็นประเพณีที่ชาวล้านนาถือปฏิบัติสืบต่อกันมา พระเจ้าตนหลวงคือพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรล้านนาไทย ชาวล้านนามีความเชื่อว่าพระเจ้าตนหลวงคือตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าตนหลวงเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งประดิษฐานณวัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยาค่ะ เปิ้นว่าชะตาพระเจ้าตนหลวงตามตำนาน มีพระโมลีใหญ่ 20 กำมือ สูง 3 ศอก พระเศียรกลม 6 วา มีพระเกศา 1,500 เส้น ขนาดใหญ่ 4 กำมือ ขนาดกลาง 3 กำมือ ขนาดเล็ก 2 กำมือ และขนาดจิ๋ว 1 กำมือค่ะ พระพักตร์หน้ายาว 2 วา กว้าง 2 วา มีพระขนกหรือคิ้ว 3 ศอก ระหว่างพระขนกกว้าง 1 ศอก ยาว 3 ศอก กว้าง 1 คืบ ดั้งพระนาสิก 3 ศอก 1 คืบ ใหญ่ 6 กำมือ มีพระโอษฐ์หรือปาก ยาว 4 ศอก กว้าง 1 คืบ ใหญ่ 6 กำมือ มีพระกันหรือหู ยาว 6 ศอก กว้างศอกคืบ มีพระสอ ยาว 2 ศอก กลม 3 วา มีพระอังสากวบา ยาว 3 คืบ กระดูกด้ามมีด ยาว 4 วา ตั้งแต่พระอุระหรืออก ถึงพระชานุหรือคาง ยาว 2 วา ตั้งแต่พระฐานหรือนม ถึงพระอังสาไหล่ 2 วา ตั้งแต่พระนาภีหรือสะดือถึงพระอุระ อก 2 วา ระหว่างพระอุระหรืออกกว้าง 2 วา มีพระพาหาหรือแขน ยาว 4 วา กลม 29 กำมือ นิ้วพระหัตถ์ใหญ่ 9 กำมือ ยาว 1 วา พระกติหรือเอว กลม 6 วา มีฝ่าพระบาทยาว 2 วา กว้าง 3 ศอก ระหว่างพระชานุ กว้าง 7 วา พระหทัยใหญ่ 6 กำมือ ตั้งแต่ที่ประทับนั่งถึงพระโมลีสูง 8 วา 2 ศอก นี่คือชะตาพระเจ้าตนหลวงตามตำนาน พระเจ้าตนหลวงประดิษฐานณวัดศรีโคมคำ มีสมุดข่อยบันทึกว่า วัดศรีโคมคำเป็นวัดมาแต่โบราณกาล แต่ยุคหลังบ้านเมืองตกอยู่ในสงคราม ต้องอพยพโยกย้ายไปอยู่ตามหัวเมืองต่างๆที่ปลอดภัยจากข้าศึก ทำให้บ้านเมืองวัดวาอาราม รกร้างว่างเปล่า ต่อมาภายหลังได้สถาปนาเมืองพะเยาขึ้น บ้านเมืองก็ดี วัดวาอารามก็ดี ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ตามลำดับ ถึงปีพุทธศักราช 2465 พระครูศรีวิราชวชิรปัญญา เจ้าคณะแขวงเมืองพะเยา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทางฝ่ายบ้านเมืองคือพญาประเทศอุดรทิศ เจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ร่วมกันไปอาราธนาท่านครูบาศรีวิชัยจากจังหวัดลำพูนมาเป็นประธานในการสร้างพระวิหารหลวงและเสนาสนะต่างๆ จนสำเร็จสมบูรณ์ กระทั่งเมื่อวันที่ 17 เมษายนในปีพุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าพระราชทานยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง นอกจากนี้ภายในวัดศรีโคมคำมีพระอุโบสถกลางน้ำ ซึ่งเป็นศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ สร้างขึ้นโดยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งมวลจากทั่วประเทศ พระเจ้าตนหลวงเป็นพระประธานเก่าแก่ในพระวิหารหลวง ศิลปะเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา มีขนาดหน้าตักกว้าง 14 เมตร และสูง 16 เมตร สร้างจากอิฐมอญผสมกับปูนขาว ชาวพะเยาถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เดือน 6 หรือเดือน 8 เหนือของทุกๆปี จะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวง ตามตำนานพระเจ้าตนหลวงสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2034 โดยอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเมืองแก้ว เจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ และพระยาเมืองตู้ เจ้าผู้ครองเมืองพะเยาในสมัยนั้น เจ้าอาวาสรูปแรกที่ปรากฏในตำนาน คือพระธรรมปาน ได้เขียนตำนานพระเจ้าตนหลวงออกเผยแพร่ และนี่คือหนึ่งเรื่องราวจากเรา Home Story เป็นหนึ่งเรื่องเล่า เป็นหนึ่งตำนาน ขออนุญาตเล่าขานส่งต่อถึงคุณทั่วไทยและทั่วโลก จะได้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกการสดับรับชมเรานะคะ และถ้าเกิดหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ข้าเจ้าขอสุมาภัยมาณตรงนี้ด้วย บ่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขได้ กลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องราว เรื่องเล่า ตำนาน เรื่องเล่าขานกับเราที่นี่ Home Story สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ